อะไรนี่ขวาเหรอ
น้องสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม ที่เขาเรียกว่า อะไรวะ ไม่รู้อะครับ
เออ ไม่เป็นไรพี่ ทัชสกรีนเหรอ จะกดเบอร์ยังไง
นี่ครับผมจะมาเล่นโชว์ให้ดูเลยครับ
มันมืดกินเลย
ฮะ
แล้ว
อะไรแซดจก
พอแต่นั้นนี่มันก็ลงกีกัน
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเกมนี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนลงนะครับ เดี๋ยวตัวโหลดเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ใต้ลิงก์นะครับ ไอสัตว์เอ้ย
ได้
ครับ
ทำเรือตัวช่วยหมดเลย
อ๋อครับผมตายอีกแล้ว
เออ
ว่าตอนเกมนี้ผมเล่นกากที่สุดนะเพิ่งโหลดนะ เมื่อกี้ครับ
ได้เลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาโชว์สดของเกม PB
ใครจะมานะ
เฟส
เดี๋ยวก็มีคนมาเล่นด้วย ในพรุ่งนี้หรือวันนี้นี่แหละพรุ่งนี้มั่งครับ
ได้พอๆกันนะ
เดี๋ยวผมก็เข้านอนนะครับ เพราะตอนนี้มันดึกมากเลยครับ ไม่ได้ครับต้องเข้านอนเลย
ที่จะไม่สำคัญ
คลิปของผมมันถ่ายได้ทุกช่วงเวลาครับ
โอเค
โปรแกรมนี้มันแบบว่าถ่ายได้ นานครับไม่ต้องห่วงว่าไม่นาน
ไม่ได้เป็นทัชสกรีนยังไง ไม่เคยเห็น
เดี๋ยว โอเคครับ ไหนครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมก็ไปนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดนะครับ
คือตอนนี้คือแบบว่า เดี๋ยว พี่จะ ฟ้า ใช้ ดีกว่า ถูกปะเพราะเวลา
มาครับแต่คุณสามครับ
ไม่อันนี้เป็นแค่ อันนี้ก็อยู่แล้ว ไอ้นี่ให้แล้วแต่ว่าตัดไปเลย
ฮะ โอ้ทำได้ยก กูว่าวิธีอัปโหลดคลิปเดี๋ยวผมสอนไปแล้วเดี๋ยวถ้าโปรแกรม มันไม่มีโหลดของผมแต่ว่ามันได้ติดตัวมาตลอดเลยครับ ดูว่าไม่มีใครที่จะสปินไล่ลาง หลับครับ
อะไร ก็ห้องไหนวะ
เดี๋ยวขอลาไปครับ ในนี้นะครับบ๊ายบาย
อะไรนะ